สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี เราจะมาทำโครงการ
ต่อจากนี้ปะการังทุกต้นจะเป็นของเธอ
บอกคนว่ายน้ำไม่เป็นดำน้ำเก่งมากเลย เวลาครูฝึกสอนอะไรก็เชื่อฟังไงก็จะดำน้ำเก่งนะครับ ตบให้เพื่อนหน่อย แนะนำตัวเองชื่ออะไรที่ไหน เป็น พืชหรือเป็นสัตว์ ใครคิดว่าปะการังเป็นสัตว์ยกมือครับ ถูกต้องครับปะการังเป็นสัตว์เพราะว่าปะการังสามารถเคลื่อนไหวได้เพราะว่าในปะการังมีสาหร่ายฟูโตแทนนีนะครับผม
นี่ทำมาตั้ง20 ปีมันยังไม่เลิกอีกเหรอปลูกปะการัง เราต้องอธิบายนะว่าถ้ามันไม่มีมนุษย์อยู่ไม่ต้องไปทำเลย แต่ตราบใดที่ยังมีมนุษย์เข้ามามีส่วนทั้งทางตรงทางอ้อมเนี่ย แน่นอนนะสภาพแนวปะการังโดยเฉพาะชายฝั่งทะเล แทบจะไม่เหลืออะไรเลยมันโอ๊ยไปปลูกมันทำไม เดี๋ยวมันก็ฟื้นเองเขาก็คิดกันอย่างนั้นจริงๆนะเราก็ไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงคุณก็ดูซิไอ้ที่มันถูกทำลายไปแล้วมันกลับมาไหมสิ่งที่เห็นไม่มีเลย ไม่มีการกลับมาอย่างที่เราอยากจะคาดหวัง เราจะปล่อยให้มันหมดไปเหมือนกับสิ่งที่เราเคยเห็นอดีตเลย อาจารย์รู้ไหมเนี่ยปลูกปะการังกันเนี่ยผิดกฎหมายเพราะปะการังมันขึ้นบัญชีเป็นสัตว์คุ้มครองแล้วเนี่ย การจะเพาะขยาย ผิดนะฮะต้องขออนุญาตผมบอกนี่อยู่ปลายแหลมแสมสารเป็นแนวปะการังที่เราทำการฟื้นฟูแนวคิดการฟื้นฟูเราทำเหมือนป่าเรามีการเพาะกล้าขยายกล้าให้เป็นแม่พันธุ์หลังจากนั้นก็ขยายเพื่อวันหนึ่งจะนำคืนสู่ธรรมชาติอันนี้คือความคิดของเรา นอกจากเราจะได้ปะการังกลับมาแล้วเนี่ยมันกลายเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำมากมายที่ อาจจะออกไปแล้วเราไม่เคยมีเลยมันกลับมาฮะกลับมาอาศัยมาหากินมาหลบภัยพร้อมที่จะเป็นปลาเศรษฐกิจพร้อมที่จะเป็นปลาขนาดใหญ่ต่อไปได้เลยนะฮะและที่สำคัญเลยตรงนี้เราก็มี <coughs> กิ่งพันธุ์มากกว่าเป็นแสนๆต้นเลย นะเราค่อยๆทำแต่ที่สำคัญรู้ไหมมันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของหมู่เกาะช้าง ปะการังคืออะไรกันแน่ที่เราเห็นเป็นรูปทรงเป็นกิ่งเป็นก้อนเหมือนพุ่มไม้ก็มีเป็นแผ่นๆก็มีอันนี้คือหินปูนคือบ้านของเขาที่ถูกสร้างจากตัวปะการังที่เหมือนตัวไฮด้าซึ่งเขาจับอาหารกินไม่พอหรอกวิวัฒนาการเขามีตัวช่วยก็คือสาหร่ายซูแซงคารีที่อยู่ในเนื้อเยื่อของปะการังการที่เขาต้องอยู่ร่วมกับสาหร่ายนั่นหมายว่าลึกเกินไปแสงไม่พอก็อยู่ไม่ได้ตื้นเกินไป น้ำลงต่ำสุดปะการังโผล่ตากแดดนานก็อยู่ไม่ได้เห็นไหมปัจจัยต่างๆเรื่องระดับน้ำทะเลก็สำคัญเรื่องอุณหภูมิต่ำกว่า 20 ก็ไม่ได้หนาวไปเพราะฉะนั้นประเทศไทยเรา จึงเหมาะที่จะเป็นดินแดนที่มีความเหมาะสมที่สุดทั้งแสงและอุณหภูมิ
พี่แดงนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับว่าจุดที่เราจะไปดำน้ำกันนะครับเราจะได้เจอสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างครับบริเวณพื้นที่โซนแสมสารเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพของน้ำทะเลค่อนข้างสูงครับที่ก็ได้ไปสำรวจร่วมกับทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งสำรวจดำน้ำนะครับรอบๆตรงนี้เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับก็มีสัตว์น้ำมีอะไรให้ดูมากมาย
นี่คือปะการังใช่ไหมแล้วก็คือเป็นโมเดลปะการังนั่นแหละ อันนี้คือของจริงอันนี้เป็นโมเดลนะครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับโครงการต่อจากนี้ปะการังทุกต้นจะเป็นของเธอ
แล้วก็ขอขอบคุณอาสาบ้านดินนะคะ วิทยากรแล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ที่มาให้ความรู้กับพวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ